ารย์ พัฒน์สัมผัสกรรมครับ อาจารย์ครับตอนเด็กๆ <coughs> อาจารย์นี่จะป่วยเป็นประมาณโรคโปลิโอนะครับขาขาไม่มีแรงครับ
แข้งขาแข้งขาบ่มีแรง
ครับ แล้วก็ตอนหลังก็ก็มันเริ่มเริ่มมีปรากฏการณ์ว่าเริ่มมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาด้วยด้วยแบบใดครับ
ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือการกายภาพ เพราะว่าเราต้องจับหางควายต้องจับต้องขี่ควายลอยน้ำ
อืม
ขาก็ต้องดีดนำน้ำอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ไปแน่ไปกลับไปกลับแน่คือกายภาพถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์
อืม
เอ่อคือเราอยู่กับ อยู่กับควายเลี้ยงควายจั่งซี้มันบ่มีเรือมีแพ
ครับ
มันต้องจับควายได้ข้ามน้ำอ่าต้องจับหางมันลอยขาก็ต้องดีดไปนำมัน จับหางให้มั่นถ้าหลุดปึ๊บก็คือ
อืม
ชีวิตเรา
จมน้ำ
จมน้ำแน่นอน
โอ้ก็เลยต้องมีสติตลอดในจับในการจับหางงัวเอ้ยจับหางควาย
มีสติแม่น แม่น หางควาย ก็คือตรงนี้ล่ะที่อาจารย์คิดว่าเรามีโอกาสคือ
อืม
เขาเอิ้นว่าน้ำบำบัด วารีบำบัดนะ
ครับเออ
บำบัดเฮ็ดให้แข้งขาเรามีแรงขึ้น ให้เลือดให้หยังมันเหินเดิน เหมือนถึงเราป่วยเราหยังเราบ่ค่อยย่างบ่ค่อยเดินเราต้องกายภาพ
ครับ
ถ้าเราไปท้อแท้กับมันมันก็ย่างบ่ได้
อืม
เออ
ซึ่งก่อนหน้านู้นนี่เอ่อเดินได้บ่กี่ก้าวก็ล้มแพะล้มแพะ
ก็ล้มต้องต้องต้องพักแม่นต้องพัก
กล้ามเนื้ออ่อนแรง อ๋อ
ก็ต้องย่างใหม่
ตอนนั้นเป็นมาตั้งแต่อายุน้อยๆเลยบ่ครับที่ว่าขาบ่มีแรง
เป็นน้อยๆเลยแม่นน้อยๆเป็นน้อยๆเลยล่ะก็ แข้งขาบ่ค่อยมีแรงปานใด เวลาไปไร่ไปนาก็พ่อใหญ่ก็ใส่ตะกร้าโลดใส่
โอ
ให้นั่งในอั่น
้ ในตะกร้าโอ
ตะกร้า กะต่าเรานี่ล่ะไปนำไปไร่ไปนาจั่งซี้
้เอาเอาไปนำ
เราก็ต้อง เหมือนเรา เหมือนเทวดาก็สิช่วยเรานำนั่นล่ะในเรื่องของอจินไตยเนาะ
ครับ
ในการเทพเจ้าสายน้ำพญานาคทั้งหลายเพิ่นก็สิช่วยเรา
โอ้รักเอ่อเพิ่นก็สิแผ่พลังมารักษาไปในตัวนำ
รักษา แม่นรักษา
แต่ว่าส่วน
พอเราแช่น้ำแช่หยังก็มันมันเหมือน ตอนน้อยน้อยเหมือนเหมือนมีพลังงานอิหยังรอบตัวเราเหมือนเราสัมผัสอิหยัง
อื ม
อยู่ในน้ำเอามือไปจับไปหยำไปคลำกันก็สิ สิมีแนวหมู่นั้นอยู่
อ๋อ
แต่ว่าเราบ่แน่ใจว่ามันเป็นงูหรือเป็นหยังขนาดใหญ่
เอ่อแต่แต่ได้สัมผัสได้ว่ามันมีพลังหรือว่าคลื่นคลื่น
แม่นมีพลังรอบแม่นคลื่นอยู่ใต้น้ำ
อืมมาสัมผัสรอบขารอบเอวตลอด
แม่นบางเที่ยก็ คลำไปคลำไปก็ถูกหัวงูก็มีไปหัวหัวงูใหญ่ใหญ่จั่งซี้ล่ะ
อื ม โอ้แต่แต่ตอนนั้นก็ยังบ่รู้ว่าเป็นเป็น
เป็นพญานาค
เป็นพญานาคองค์ใด
แม่น
รู้แต่ว่าเป็นสิ่งลึกลับมา
เป็นสิ่งลึกลับเป็นงูเป็นหยังก็เฮ็ดให้เราตื่นอยู่ แต่ว่าเราก็ต้องอยู่กับมัน
อื
อยู่กับอยู่กับน้ำเป็นแต่ว่าอาจารย์ก็โชคดีตรงที่ว่า
ม
อ่า ตกน้ำก็บ่ตาย
ครับ
แม่นตกไปก็บ่ตาย
อืม
เออก็ได้เทวดาช่วย
ครับ อืมเอ่อแต่นี่มันมีความรู้สึกว่า แช่น้ำตั้งแต่เช้าจนค่ำมันบ่หนาวบ่อันนั้นนะครับคืออยู่กับมันได้
อยู่ตลอดเลยนะอยู่กับอยู่กับน้ำตลอดแช่ก็ขึ้นฝั่งลงน้ำลงหยังอย่าอาจารย์ของอาจารย์นี่อย่าเอิ้นว่าแหล่เถาะเอิ้นว่าดำโลด
อืม
เพราะว่า
มันอยู่กับน้ำตากแดดตากลม
อยู่กับน้ำที่ตากแดดตากลมเขาเอิ้นสมัยก่อนเขาเอิ้นบักดำดำแหล่คือนิโก้นี่หัวหงิกๆมันนั่นแหล่ๆดำๆตอนเป็นเด็กน้อย
อื ม อืม โอ้ครับ
คืออยู่กับน้ำตลอด
เราเราใช้ชีวิตแบบนี้จักปีครับขาถึงจะเริ่มเริ่มเป็นปกติมีมีแรง
อยู่บ่แม่นสิ ห้าหกปีอยู่บ่
โอ้รักษาด้วยบริบำบัด
กับน้ำแม่น
กับเอ่อครูบาอาจารย์ที่เป็น ลึกลับสิ่งลึกลับมามารักษา
สิ่งลึกลับแม่น ไปรักษาก็ขาแข้งก็ดีขึ้นแข็งแรงขึ้น โรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ดีขึ้น
ตอนตอนนั้นท่านปู่ภุชงค์นี่มามาปรากฏตัวให้เห็นหรือยังครับ
ตอนเป็นเด็กน้อยก็บ่ก็เห็นแต่อยู่ในน้ำนั่นล่ะ
โอ
ก็บ่ได้รู้ว่าเป็นผู้ใด
้
เห็นว่าเป็นขอนเป็นหยังก็เห็นก็เห็นตั้งแต่น้อยนั่นล่ะ
โอ
เห็น้งูเห็นหยังก็ อยู่ใต้น้ำเออก็เห็นเหลี่ยมเห็นหยังอยู่ดอกแต่ว่าเราบ่รู้ว่าเป็นพญานาค
อื ม โอ้ก็คือเห็นเป็นแสงวับวับวับแบบ
เออเป็นงูเป็นหยังกับอาจารย์ก็มักเวลามีความทุกข์จังซี่เราก็มุดน้ำเลย
อืม
มุดน้ำแล้วมืนตา กลางเว็นจังซี่เราก็สิเห็นเป็น
ครับ
เห็นเป็นคล้ายๆเราอยู่ใต้น้ำเราเดี๋ยวเบิ่ง
ครับ เห็นเห็นเป็นรูปรูปร่างเพิ่นบ่ครับ
ส่วนหลายก็สิเห็นเป็น เป็นการเรานั่งไปก็สิไปพ้อเพิ่นจังซี่นะ
อืม
บางเทื่อเหมือนเราไปนั่งอยู่ใต้น้ำแล้วเราเบิ่ง ขึ้นเทิงเทิงไอ้ฟ้าแดดมันก็ส่องน้ำลงมา เราก็เห็นเป็นตัวจังซั่น
โอ
เป็นคือหนังหนังในหนังนั่นเป็นคนที่มันอ่ามักนั่ง
้ โอ้
ถ้าเราทุกข์ก็นั่ง
โอ้ตอนน้อยๆก็ไปนั่งสมาธิในน้ำคือกันนี่ครับ
ในน้ำนั่งในน้ำเลย
ใช้เวลาโดนบ่ครับตอนที่ที่ พี่
สมัยก่อนอาจารย์ว่าร่างกายเจ้าของว่าในน้ำเจ้าของอยู่กับในน้ำน้ำซี่กว้างๆนี่สองใจเท่านั้นนะฮอด
อืม
หมดสองเที่ยหายขึ้นโผล่ขึ้น
ครับ
สองเที่ยเที่ยที่สองก็ฮอดฝั่งเลย
อืม
คือเป็นคนว่ายน้ำเก่ง
ครับบ่ไอ้ไอ้ตอนตอนที่ว่าไปนั่งอยู่ใกล้ ต้นก้นก้นแม่ก้นแม่น้ำนี่
ในน้ำอืม
อยู่อยู่โดนบ่ครับ
ก็บ่ฮู้ล่ะจนจนนั่งจนมุจนพวกลูกพี่ลูกน้องได้เอิ้นน่ะ
อื
ได้นำหาได้กวักหาได้เอิ้น
ม โอเคว่าจมหายในในกับน้ำแล้ว
เออ แม่นแต่ว่าเราก็นั่งคือนั่งก็คือมันมีความในน้ำมันอุ่น
อืม
คิดว่ามันอุ่นถ้าขึ้นเทิงโคกแล้วมันหนาว
อื
ถ้าอยู่ในน้ำแล้วมันอุ่นแล้วมันก็เดี๋ยวสามารถอ่าเดี๋ยวเบิ่งท้องฟ้ามันก็เป็นสีฟ้าเนาะน้ำมันถูกแดดถูกหยังส่องมาในน้ำมันก็มีความอบอุ่น
ม ครับ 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 โอ้ก็เลยก็เลยผูกพันกับน้ำมาตลอด
กับน้ำแม่นกับน้ำ
นั่งสมาธิก็ไปนั่งในน้ำ
แม่น
มองขึ้นมาอาจจะเห็นปรากฏการณ์แปลกๆเห็น
แม่น
รูปลักษณ์พญานาคหรือรูปต่างๆ อันนี้สงสัยบ่ครับเอ้ยมองขึ้นไปก็เป็นพญานาคเออเคยเคยสงสัยว่าว่า มันมันคือเห็นแบบนี้
มันมันเป็นเหมือนบางเที่ยก็เป็นเหมือนว่าเราได้ เวลากลับมาบ้านก็เป็นเหมือนว่าตกกลางคืนเราก็อยู่ในน้ำได้ขี่คอเพิ่น
อื
ได้กอดคอเพิ่นลอยคือกอดคอควายลอยน้ำแต่เป็นพญานาค
ม อืม
คือมันผูกพันจั่งซั้น
ครับ
ผูกพันเหมือนเหมือนเหมือนเราได้กอดคอกอดคอพ่อ
ครับ
ลอยน้ำเล่นไปจั่งซี้นะ
อืม ครับ
มีความรู้สึกแบบนั้น
อืมแต่ว่าแต่ว่าอ่าอาการที่อ่าขาเป็นโปลิโอหรือว่าเป็นเพลี้ยเป็นเป็นบ่มีแรงก็เริ่มเริ่มดีขึ้นมาจาก
ดีขึ้น
จากบาลีบำบัดอันนี้คือกายภาพทางวิทยาศาสตร์
อืมทางวิทยาศาสตร์
แต่ไอ้ส่วนที่ว่าเอ่อฤทธิ์เดชเพิ่นที่มาพันมาเกี่ยวอันนั้นเราก็ก็บ่สามารถตอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันแต่รู้ได้ว่ามันมาสัมผัส
แม่น มาสัมผัสเรา
เออมีมีมีพวก เหมือนกับมีพลังงานมาสัมผัส
แม่น มีพลังงานมีพลังงานบางเที่ยก็เหมือน นิ่มนิ่ม
อื
มาซูนขาเรา
ม อื
ซูนตัวเรา
ม ครับ โอเคครับ